สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้นะคะเรามาดูกันว่าในอีก สาม เดือนข้างหน้านะคะ ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ในอีก สาม เดือนข้างหน้าชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ จะเจออะไรบ้างนะคะ เป็นการแรนดอมนะคะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมนะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ หรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าในอีก สาม เดือนข้างหน้านะคะ คุณนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ จะพบเจอกับอะไรบ้างนะคะ Page of Swords Two of Wands Eight of Swords ว้าว Nine of Pentacles Six of Pentacles ว้าว การเงินของคุณปังมากนะคะ Four of Pentacles การเงินปังมาก ปังที่สุด สามเหรียญ Page of Cups ขออีกหนึ่งใบนะคะ ว้าว Six of Cups เรามาดูไพ่ Major Arcana กันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีไหมนะคะ ไพ่ Major Arcana ไม่มีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ตัวตนของคุณกันนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณนะคะ Page of Swords คุณ บางคนบางท่านนะคะ คุณจะได้เริ่ม เริ่มทำธุรกิจ เริ่มทำงาน เริ่ม เอ่อ เอ่อ เริ่มสิ่งใดๆก็ตามนะคะ คุณจะมีการเริ่มต้นนะคะ ซึ่งนะคะ การเริ่มต้นครั้งนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างนะคะ แต่นะคะ ด้วยความมีความมุมานะ ด้วยความบากบั่น ด้วยความเอาจริงเอาจังนะคะ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณนะคะ คุณสามารถที่จะทำได้นะคะ Page of Swords นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าใครมีปัญหานะคะ Four Pentacle นะคะ แล้วก็บางคนบางท่านนะคะ ที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ มีคนมาช่วยเหลือคุณแน่นอนนะคะ มีคนมาช่วยเหลือคุณแน่นอน บางคนบางท่านนะคะ ถ้าคุณนะคะ ไปยื่นกู้กับธนาคารนะคะ คุณจะได้รับการอนุมัตินะคะ สำหรับใครที่รอคอยงาน รอคอยในเรื่องของการเงินนะคะ คุณจะสมหวังนะคะ ไพ่เริ่มต้นนะคะ Page of Swords Eight of Swords Page of Cups นะคะ คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ เกิดขึ้นกับคุณ จะมีสิ่งใหม่ๆ เกิดขึ้นกับคุณ เป็นการเริ่มต้นแห่งชัยชนะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยทีเดียวนะคะ คุณเห็นไหมคะ ดาบมีมงกุฎด้วยนะคะ การเริ่มต้นแห่งชัยชนะนะคะ ถึงแม้ว่า จะต้องอดทนเพียรพยายามนะคะ เฝ้ารอคอยวันเวลาที่นะคะ ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ คุณนะคะบอกเลยว่า มีมงกุฎนะคะที่ดาบนะคะ คุณ สามารถที่จะทำสำเร็จแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ตามนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ คุณจะได้รับข่าวดี คุณจะได้รับของขวัญนะคะ จากคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นบุตรบริวารของคุณนะคะ คุณจะได้รับข่าวดี ได้รับของขวัญ ได้รับความรู้สึกดีๆนะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณมาจีบคุณนะคะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะ ยังไม่ชอบในตอนแรกนะคะ แต่เหมือนว่าเขาจะตื้อคุณด้วยนะคะ เขาจะตื้อคุณด้วย ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ สำหรับบางคนบางท่านนะคะ ที่มีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาจีบนะคะ ตอนแรกเหมือนเหมือนคุณก็ ปิดกั้นนะคะ ปิดกั้นตัวเองนะคะ แต่ด้วยความน่ารักของเขา ด้วยความอาจจะ เขาตื้อเขาสม่ำเสมอนะคะ มันก็เลยทำให้คุณนะคะ ใจอ่อนได้นะคะ แต่โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ จากหน้านี้ใครที่ ขัดสนเงินทองนะคะ ประหยัดมัธยัสถ์อบอดออมยังไงก็ เหมือนไม่มีเงินเก็บเหมือน เอ่อ ก็ยังฝืดอยู่นะคะ แต่บอกเลยนะคะในสามเดือนนี้นะคะ การเงินของคุณจะดีขึ้นมากๆ การเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ธุรกิจของคุณนะคะ จะค่อยๆเจริญเติบโตนะคะ ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะมีการดีลธุรกิจด้วย คุณได้รับออเดอร์นะคะ จะมีการคุยนะคะ ในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการงานนะคะ คุณจะได้หุ้นส่วนที่ดีนะคะ คุณจะได้ลูกน้องที่ดี คุณจะได้เพื่อนร่วมงานที่ดี ที่ช่วยกันคิด ช่วยกันทำ ช่วยกันวางแผน ในการจัดการในการหาเงินนะคะ ในการบริหารเงินนะคะ บริหารธุรกิจนะคะ เพื่อให้ได้รายรับ เพื่อให้ได้เงินมานะคะ และบอกเลยว่านะคะ ใน Pentacle คุณจะมีความสุขนะคะ ในการเงินของคุณ ในรายรับของคุณที่ดีขึ้นมากๆนะคะ คุณจะมีความปังความรวยนะคะ มากยิ่งขึ้นนะคะ ธุรกิจของคุณปังมากเลยนะคะ บอกเลยนะคะ สำหรับบางคนบางท่านนะคะ คุณนะคะจะได้เชยชมนะคะ ดอกเงินของคุณนะคะ ผลิดอกออกผลอย่างงดงามเลยทีเดียวนะคะ คุณจะมีความสุขมากๆนะคะ สำหรับที่ก่อนหน้านี้นะคะ เอ่อ เหมือนกับ มันสมกับที่คุณ อดทนมุมานะเพียรพยายามตั้งใจนะคะ ทั้งในเรื่องของการงาน เรื่องของ ธุรกิจก็ตามนะคะ คุณเฝ้าเพียรพยายามนะคะ เพื่อจะ ประสบความสำเร็จนะคะ ในชีวิตในเรื่องของธุรกิจของคุณ ในเรื่องของการงานของคุณนะคะ คุณสมหวังแล้วนะคะ การเงินของคุณดีมาก ปังมากบอกเลยนะคะ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ธุรกิจของคุณนะคะ มีคน มาติดต่อธุรกิจนะคะ ได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ หุ้นส่วนที่ดีมากๆนะคะ และ Six of Cups นะคะ บางคนบางท่านอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องนะคะ กับสิ่งเก่าๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเก่านะคะ คนรักเก่า เพื่อนเก่านะคะ พวกคุณจะได้ติดต่อกันอีกครั้งหนึ่ง หรือไม่ก็บางคนบางท่านอาจจะมีโอกาสที่จะได้กลับไปเยี่ยมบ้านก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ เยี่ยมบ้านเกิดนะคะ สำหรับคนที่ ทำงานนะคะ หรือไม่ก็อาศัยอยู่ ต่างจังหวัดต่างอำเภอนะคะ ที่ไม่ใช่บ้านเกิดของตัวเองนะคะ คุณจะได้กลับไปนะคะ หรือไม่ก็คุณจะได้รับการติดต่อนะคะ จากเพื่อนเก่าแฟนเก่าของคุณนะคะ จะมีการบางคนบางท่านนะคะ ก็จะมีการ รีเทิร์นนะคะ สำหรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะได้กลับมาคุยกัน หรือไม่ก็เขาอาจจะติดต่อ กลับมาหาคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าการเงินของคุณดีมากปังมากนะคะ บอกเลยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ การเงินของคุณอาจจะยังไม่ดีมากสักเท่าไหร่นะคะ แต่ต่อไปนี้นะคะ ด้วยความมุมานะเพียรพยายามของคุณนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิต คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน คุณจะประสบ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะคะ คุณจะมีการ balance ตัวเองนะคะ คุณเหมือนตอนนี้คุณจะไม่ได้เครียดอะไรมากแล้วนะคะ เพราะว่า สิ่งต่างๆเริ่มดีขึ้นนะคะ สิ่งต่างๆดีขึ้นแล้วนะคะ ในเรื่องของการเงินการทองของคุณ ในเรื่องของธุรกิจของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้านะคะ ไพ่นางฟ้านะคะ อยากบอกอะไรกับคุณนะคะ ด้วยไพ่ชุดนี้นะคะ Message from the Fairy นะคะ Message from the Fairy New Career เห็นไหมคะ คุณมีโอกาส คุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่นะคะ ได้เริ่มต้น ธุรกิจใหม่ๆนะคะ เป็นไพ่เริ่มต้นของคุณ มาหลายใบเลยทีเดียว สามใบเลยทีเดียวนะคะ บางคนบางท่านได้มีโอกาสนะคะ ที่จะขยับขยายธุรกิจก็เป็นได้นะคะ ขยายสาขาแบบนี้ก็ได้นะคะ มีงานที่สองที่สามรองรับนะคะ Connect with Nature ขอให้คุณนะคะได้อยู่กับธรรมชาติบ้างนะคะ เห็นไหมคะ ธรรมชาติ จะช่วยคุณจะเยียวยาคุณให้คุณมีความสุข และธรรมชาตินะคะ จะนำมาซึ่งการเงินที่ดีของคุณด้วยนะคะ ขอ เมื่อคุณได้มีความสุขนะคะ ธรรมชาติจักรวาลนะคะ ก็จะมีความสุข และเมื่อมีความสุขก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ประตูบาน ประตูแห่งความสำเร็จนะคะ จะเกิดเปิดขึ้นสู่คุณนะคะ เมื่อคุณได้ ออกไปสู่ธรรมชาติบ้างนะคะ คุณจะมีแรงบันดาลใจนะคะ ในการคิดงานในการ ทำธุรกิจของคุณนะคะ หรือว่าในเรื่องใดๆก็ตามนะคะ Spring นะคะ ฤดูใบไม้ผลินะคะ ดอกไม้ที่เบ่งบานนะคะ จะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายนะคะ เป็นการเริ่มต้นนะคะคุณเนี่ยเป็นไพ่เริ่มต้นนะคะ หลายใบเลยทีเดียวนะคะ ในสามเดือนนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆนะคะ บางคนบางท่านทำเพิ่มทำเสริมก็มีนะคะ ซึ่งธุรกิจนี้นะคะจะนำมาสู่ซึ่งความสำเร็จมาสู่คุณ การเงินที่ดีมาสู่คุณนะคะ บอกเลยนะคะ การเงินของคุณดีมากปังมากในสามเดือนนี้ ธุรกิจของคุณก็จะเจริญเติบโตได้ขยับขยายสาขานะคะ จะมีข่าวดีคุณจะได้รับข่าวดี จากคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ คุณจะได้รับของขวัญ คุณจะได้รับความรู้สึกดีๆนะคะ จะมีคนมามอบมายื่นความรู้สึกดีๆให้แก่คุณด้วยนะคะ ยังไงขอคนที่ดูคลิปนี้นะคะ มีความสุขความสมหวังในสิ่งที่ที่ปรารถนา มีความร่ำรวยเงินทองนะคะ มีร่ำรวยเป็นเศรษฐีเลยทีเดียวนะคะ หายเจ็บหายจนนะคะ อ่าแล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ดีๆให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ